สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดูกันเรื่องของพืชมหัศจรรย์นะครับ ในการผลิต ปุ๋ยให้กับดิน นะครับ นี่เป็นแหนแดงนะแหนแดงไมโครฟิล่า ที่สามารถตรึงไนโตรเจนจากในอากาศลงมาสู่ดินได้ นะครับ การเลี้ยงแหนแดงก็ไม่ใช่เรื่องยาก และก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หลายคนเลี้ยงแล้ว ไม่เจริญเติบโต นะครับ มันมีสาเหตุมานะครับ มันมีสาเหตุ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุที่แหนแดงไม่เจริญเติบโตนั้นเป็นเพราะอะไร สาเหตุแรกก็คือ อาหารของแหนแดงเราจะใช้มูลวัวนะครับ มูลวัวถ้าเกิดว่ามีแก๊สมาก นะครับ แหนแดงก็จะตาย นะครับ เพราะฉะนั้นมูลวัวเราจะต้อง มีการหมักสักเล็กน้อยก็จะดีนะครับ สัก 2-3 วันแล้วเราก็เอา ไปเลี้ยงแหนแดงนะครับ ครับจะเห็นไหมครับว่ามันเกิด ฟองอากาศนะครับ อันนี้มันเกิดแก๊สนะฮะ นี่เกิดมาจาก แก๊สจากมูลวัว ที่ได้จากมูลวัวนมนะครับ มันจะมีแก๊สมี สารพิษแหนแดงก็เจริญเติบโตไม่ได้ นะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ก็เกิดมาจากตัวนี้ครับ อันนี้เป็นหนอนบุ้งนะครับ หนอนบุ้งเขาจะชอบมากัดกินแหนแดงมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ หนอนมีหลายชนิด นะครับ วันนี้เราเจอหนอนบุ้งนะฮะ จะมีหนอนคืบนะครับ นี่เราจะเจออยู่ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ แหนแดงไม่ได้รับแสงแดดนะครับ อันนี้การเลี้ยงไว้ในร่ม นะโดยที่ไม่ได้รับแสงแดด แหนแดงเขาต้องการแสงในการสังเคราะห์แสงเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ได้รับแสงเขาก็ไม่มีแสงในการสังเคราะห์แสง เขาก็อยู่ไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับ ผู้ที่อยากจะเริ่มต้นในการเลี้ยงแหนแดงนะครับ พืชมหัศจรรย์ในการดูดไนโตรเจนจากอากาศลงมาสู่พื้นโลกนะครับ มีโปรตีนมีธาตุอาหารเยอะมากโดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ ใครชอบ คลิปนี้ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับฝากแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ